สวัสดีครับผมมานพินกับ feelthai blogspot dot com นะครับ ตรงนี้ก็ทะเลที่หาด Mui Ne นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ออฟฟิศของซินทูริสบัสนะครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบนิยมมาใช้บริการนะฮะ นี่ก็เป็นหาดนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเป็นนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับ ฮะ คลื่นแรงพอสมควรครับดูคลื่น ทีนี้ตรงนู้นอยากให้ดูครับก็คือเป็น อ่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมืองอะไรนะครับ เป็น คือมันอยู่ด้านนู้นนะฮะ จะเห็นว่าเป็นทรายนะครับ จริงๆแล้วบริเวณเนี้ย ทั้งที่มีต้นไม้และไม่มีต้นไม้คลุมเป็นทะเลทราย Mui Ne เนี่ยก็มีจริงแล้วก็มีสันทรายเนินทรายอยู่ตลอดนะครับ เป็นบริเวณที่มีทรายเยอะมากครับ เข้ามาทับถมกัน ผมไม่รู้มาจากพายุนะฮะ กี่หมื่นกี่แสนลูกที่ทับถมกันมานะครับ นะฮะ ก็เป็นหาดทรายยาวครับ คือเรื่องเนินทรายเนี่ยต้องยกให้ที่ Mui Ne ครับ เพราะว่า เยอะจริงๆครับ เยอะมากๆนะ แล้วมีทั้งที่ประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยวและไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ฮะทรายสูงเป็นเนิน เพียงแต่ว่าตรงที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นทรายเวิ้งว้างนะครับ ไม่มีต้นไม้ขึ้นคลุมก็สวยงามเป็นพิเศษครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวครับ ฟ้าก็ไม่ค่อยใสครับวันนี้ทะเลไม่สวยเท่าไหร่